อ้าวนี่มันระเบิดนี่
เฮ้ย
ระเบิด
โอเคไหม อะไรพี่เนี่ย
อ๋อนี่เนี่ยเราเรียกว่าระเบิดทำดีไม่ใช่ระเบิดทำร้าย
อ๋อ อ๋อ แล้วมันทำกันยังไง
โอ้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยเดี๋ยวจะพาไปพบผู้รู้นะเราจะได้ไปถามท่านว่าเอ๊ะมันทำยังไงถึงเป็นระเบิดที่ดีได้
อ๋อ งั้นไปเลยพี่อยากรู้เหมือนกันนะโอ้โหเล่นกัน
ไปทางนี้ไป นี่เราเจอผู้รู้แล้วอาจารย์อาร์ต
เอ้าโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะมันทำกันยังไงครับระเบิดจุลินทรีย์เนี่ย
ก็ มันเป็น ปุ๋ยนี่นะครับปุ๋ยก้อนปุ๋ยผงนี่แหละแต่แค่เอามาเพิ่มปริมาณเพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนักให้มีขนาดใหญ่ได้แต่ตัวนี้เราจะเอาไปใช้ที่ ในแหล่งน้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ อ๋อคือถ้าดินระเบิดเนี่ยเรามีส่วนประกอบคือมีปุ๋ยหมักแห้งปุ๋ยผงนี่แหละนะครับมีดินเลนก้นบ่อนะครับที่ได้มาจากแหล่งน้ำ
เนี่ยมาแล้วครับ
เนี่ยเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นี้
เสื้อยังเปียกอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็มีลำละเอียดนี่แหละลำละเอียดก็จะเป็นอาหาร นะครับแล้วก็มี น้ำหมัก
อาหารจุลินทรีย์
น้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพสมุนไพรรสจืดนะครับ นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนปั้นออกมาสวยงามนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จแค่นี้เราต้องเอาเขาไปเลี้ยงเอาไปบ่มเพาะเอาไว้ในที่
ครูอาร์ตคะจุลินทรีย์ดินระเบิดนี่มันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อประโยชน์ของระเบิดจุลินทรีย์นะครับหรือ BM บอลเนี่ยหนึ่งนะครับสามารถช่วยเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลายที่หน้าเลนครับหรือสร้างสิ่งมีชีวิตหรือพวกกลุ่มเบนโทสนะครับแล้วก็สร้าง อากาศในน้ำได้ด้วยคือออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ dissolved oxygen เนี่ยนะครับแล้วก็ยังสร้างอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตที่หน้าเลนแล้วก็ในน้ำด้วยพวกกุ้งหอยปูปลาแล้วยังสามารถปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำให้เป็นกลางทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้เป็นปกติ
ถ้ามันดีอย่างนี้พวกเราก็มาทำกันเลย ใส่รหัสยิง 3 2 1 ยิง